ตอนที่207โชคยิ่งใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเต๋ายังดำเนินต่อไปอีกหลายร้อยล้านอึดใจหนึ่ง เมื่อผู้บำเพ็ญเหวินจิงจากไป นางก็ไม่รู้สึกสลดหดหู่ใจดั่งก่อนหน้านี้อีกต่อไป แต่เขารู้ว่านางกำลังกังวลและมีอาการบางอย่างอยากอาเจียน นั่นไม่ใช่เพราะหลี่ฉางโซ่ทำอะไรนางอย่างแน่นอนหลี่ฉางโซ่พูดคุยกับนางอยู่ที่นี่ในรูป ของตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์นักพรตเต่าเซียนเทียนเท่านั้นซึ่งผู้บำเพ็ญเหวินจิงย่อมฆ่าเขาได้ อย่างง่ายดาย สิ่งที่ทำให้นางคลื่นไส้คือปฏิญญาต้าเต๋าเช่นนี้ ภายในช่วงไม่กี่ชั่วยามที่ผ่านมา นางให้สัตว์ปฏิญญาต้าเต๋าถึง2 ครั้งจนผู้บำเพ็ญเหวินจิง ยังรู้สึกช้ำใจเล็กน้อยและเกิดจิตชั่วร้ายขึ้นมาในใจ และให้ผู้บำเพ็ญเหวินจิงรู้สึกจริงๆว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับเทพแห่งทะเลใต้หรือสองสิ่งที่ เธอตระหนักได้หลังจากที่เธอจากไป เมื่อผู้บำเพ็ญเหวินจิงจากไปสิ่งที่ทำให้นางรู้สึกว่าไม่สามารถต่อสู้กับเทพแห่งท้องทะเล ทักษิณได้นั้นมี2ประการ ประการแรกคือหลี่ฉางโซ่ขอให้นางกลับไปที่สำนักบำเพ็ญประจิมและทำงานหนักเพื่อ สำนักบำเพ็ญประจิมอย่างเต็มที่โดยแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ย่อมบ่งชี้ว่าสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินและศาลสวรรค์ไม่ได้สนใจความแข็งแกร่งและความ สามารถของนางแต่เป็นตำแหน่งของนางในสำนักบำเพ็ญประจิมในเวลานี้ หรือกล่าวอีกในหนึ่งคือจอมปราชญ์เทพไท่ชิงได้รับรู้มานานแล้วว่าสำนักบำเพ็ญประจิมนั้น ทำทุกอย่างอย่างรอบคอบมาโดยตลอดและพยายามที่จะสร้างความขัดแย้งกันระหว่างสำนัก บำเพ็ญเต๋ามาอย่างต่อเนื่องในขณะที่ยอมรับปีศาจบางตัวเพื่อเอาไว้ใช้งานเอง จอมปราชญ์เทพไท่ชิงลึกลับผู้นี้ได้เริ่มวางแผนต่อต้านสำนักบำเพ็ญประจิม นางได้กลาย เป็นเพียงตัวหมากที่ซ่อนอยู่ซึ่งพร้อมที่จะเชื่อฟังบัญชาของเขาในอนาคต ทั้งสวรรค์และปฐพีล้วนเปรียบเสมือนกระดานเดินหมากและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนเปรียบ เสมือนตัวหมากมีเพียงเหล่าจอมปราชญ์เทพเท่านั้นที่สามารถเดินหมากและควบคุมกระดาน หมากได้ ผู้บำเพ็ญเหวินจิงเคยได้ยินคำเหล่านี้มานับไม่ถ้วนแต่วันนี้เป็นวันที่นางสัมผัสมันได้อย่างลึก ซึ้งมากที่สุด ประการที่สองทันทีที่ออกมาจากดินแดนเทวทักษิณผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็รู้สึกตัวขึ้นมาอีก ครั้ง นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่นางถูกเจ้าตัวชั่วช้าทั้งสามของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยเข้าจู่โจมจนถึงช่วง เวลาที่นางถูกเทพแห่งท้องทะเลทักษิณหยุดนางเอาไว้และในที่สุดนางก็ถูกสำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน และศาลสวรรค์ผูกมัดเอาไว้ไปทีละขั้นตอนเชื่อมต่อกันทีละอย่างจนทั้งหมดนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้ การควบคุมของอีกฝ่าย สิ่งเดียวที่นางสามารถทำได้คือเลือกว่าจะเป็นหรือตาย สิ่งที่ทำให้ผู้บำเพ็ญเหวินจิงผิดคาดมากขึ้นไปอีกก็คือยามที่นางกำลังดื่มสุราอยู่นางกลับ รู้สึกวางใจในตัวเทพแห่งท้องทะเลผู้นี้ ในขณะนั้นนางรู้สึกว่าเทพแห่งท้องทะเลทักษิณผู้นี้ลงเรือลำเดียวหนึ่งกับนาง เมื่อคิดดูดีๆแล้วกลับกลายเป็นนางที่ถูกอีกฝ่ายหลอกใช้จนหมดสิ้นแล้ว เพราะในท้ายที่สุดนอกจากจะรู้ว่าเทพแห่งท้องทะเลทักษิณเป็นปรมาจารย์ที่ซ่อนเร้นของ สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินแล้วนางก็ไม่รู้สิ่งใดอีกเลย เทพแห่งท้องทะเลผู้นั้นลึกลับยิ่งกว่าปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูอยู่สามส่วน ฮึมแกล้งทำเป็นลึกลับดีนักอีกไม่นานหรอกข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าราชินีผู้นี้แข็งแกร่งมาก เพียงใด ผู้บำเพ็ญเหวินจิงแค่นเสียงเย็นชาแล้วถอดชุดกระโปรงสีขาวธรรมดาที่สวมบนเรือนร่าง ออกและฟื้นภาพลักษณ์ไม่น่าดูที่เทพธิดาฉยงเซียวกล่าวหานางอย่างเสียหายจากนั้นร่างของนาง ก็หายไปหลังจากนั้นเหลือไว้เพียงเสียงยุงในภูเขาที่ชายแดนระหว่างดินแดนเทวประจิมและดิน แดนเทวทักษิณ ในเวลาเดียวกันนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆเพื่อให้มั่นใจว่าผู้บำเพ็ญเหวินจริงจะไม่ดูดกลืนอีกในภายหน้าเขาจึงหลอกล่อผู้บำเพ็ญ เหวินจริงให้ไปยังศาลสวรรค์เพื่อเป็นกระบี่ลับซ่อนเร้นล่วงหน้าให้องค์เง็กเซียน การกระทำเยี่ยงนี้ดุจดั่งยามจะตกปลาก็มีปลารออยู่ในน้ำแล้วสอง วิธีการอื่นๆที่เขาคิดได้นั้นยังไม่ปลอดภัยนักทว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วนี่เป็นวิธีที่ดีและ ปลอดภัยที่สุดแล้วเอาไว้วันหลังเขาค่อยหาโอกาสโน้มน้าวองค์เง็กเซียนให้คลายกังวลอีกที เมื่อมหาทันสวรรค์ปรับดาเทพและค่ายกลเวทหมื่นอมตะมาถึงหลี่ฉางโซก็ไม่จำเป็น ต้องกังวลเรื่องใดอีกปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพได้ชี้แนะเล็กน้อยให้ยุงตัวนี้แอบดูดดอกบัวทอง ระดับ12ในขณะที่จอมปราชญ์ทั้งสองแห่งสำนักบำเพ็ญประจิมไม่อยู่ ย่อมนับว่าประสบความสำเร็จแล้วหลี่ฉางโซ่รออยู่สักพักแต่จอมปราชญ์เทพไม่ได้ชี้แนะเพิ่มเติมใดๆนั่นหมายความว่า ปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพเห็นชอบในวิธีการจัดการสิ่งต่างๆของเขาด้วยเช่นกัน หากปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพไม่พอใจกับวิธีการเช่นนี้ท่านจะต้องเตือนเขาก่อนอย่างแน่นอน ผู้บำเพ็ญเหวินจริงเป็นกระบี่ร้ายกาจที่จะซ่อนและใช้ได้เพียงในที่ลับเท่านั้นหากเขาใช้นางไม่ ดีก็จะเป็นการทำร้ายตัวเองได้ง่าย ในคราวนี้ข้าหลอกผู้บำเพ็ญเหวินจริง ชิชาหากนางเกิดรู้ว่าเทพแห่งท้องทะเลเป็นเพียงศิษย์ของสำนักตู้เซียนและระดับฐานพลัง ปราณที่แท้จริงของข้าว่าอยู่เพียงในขอบเขตเซียนเทียนเท่านั้นแล้วนางจะบ้าคลั่งจนสังหารข้าเลย หรือไม่ ส่วนทางด้านอาจารย์ลุงเจ้าข้ายังต้องหาวิธีหยุดยั้งการกระทำเลวร้ายนี้ให้ได้ บัดนี้สิ่งที่อาจารย์ลุงเจ้าได้ทำไปแล้วได้เริ่มส่งผลกระทบต่อแผนการเดิมของมหาทัน สวรรค์ปลายดาเทพแล้วและอาจก่อปัญหามากขึ้นกว่านี้ในอนาคตได้ แต่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไรเล่า เจ้ากงหมิงและชยงเซียวไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเหวินจริง ผู้บำเพ็ญเหวินจริงเองนั้นแยกตัวจากสำนักบำเพ็ญประจิมไม่ได้และไร้หนทางหากเขาให้ ทางออกกับนางได้นางย่อมจะงับเหยื่อจากสายเบ็ด ในร้านอาหารหลี่ฉางโซ่วอดจะฝืนหัวเราะขืนออกมาไม่ได้เมื่อรับมือเรื่องนี้ได้ยากยิ่งนัก ในขณะนั้นสถานที่ต่างๆทั่วเมืองล้วนคึกคักไปด้วยกิจกรรมเผยแพร่คำสอนของสำนักเทพทะเล ให้ ความรู้สึกถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เผาจอกสุราและไหสุราด้วย เพลิงสมาธิแท้แล้วลบล้างกลิ่นอายลมปราณทั้งหมดในสถานที่นี้ก่อนจะจากไปเงียบ ฮ่าฮ่า หากต้องการหยุดพฤติกรรมหลอกลวงเขาต้องเริ่มจากที่สำนักบำเพ็ญเต๋าเจีย ทว่าผู้ใดจะควบคุมท่านอาจารย์ลุงเจ้าได้เล่า ท่านจอมปราชญ์เทพ หรือข้าต้องคิดหาวิธีที่ปลุกปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ทงเทียนเจี้ยวจู่ด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ นี่มันจะน่าตื่นเต้นมากเกินไปแล้ว ครั้งนี้เหตุการณ์ที่ท่านอาจารย์ลุงเจ้าพยายามหลอกลวงผู้บำเพ็ญเหวินจิงและดอกบัวทอง ระดับ12ที่เกือบจะรอดได้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกับหลี่ฉางโซ่ ย่อมต้องมีกรรมพันผูกในทุกๆเหตุผลและย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงผลกรรมได้ หากเขามีกรรมในอนาคตก็ต้องยุติมันให้เร็วที่สุดเท่านั้น ความจริงแล้วเขาได้รับผลประโยชน์ที่แฝงอยู่จากการหลอกผู้บำเพ็ญเหวินจิงอีกประการ 1. การนำเผ่ามังกรเข้าสู่สวรรค์เป็นเหมือนรายการแสดงที่ยิ่งใหญ่และตัวละครในรายการนั้น ได้แบ่งออกเป็นสองสำนัก ตอนนี้หลี่ฉางโซ่สามารถใช้ตัวละครผู้ชอบธรรมอาวอีเพื่อช่วยส่งผลต่อการตัดสินใจ ของเผ่ามังกร ในอีกด้านหนึ่งนั้นเขาก็มีอิทธิพลต่อการกระทำของสำนักบำเพ็ญประจิมผ่านศัตรูตัวร้าย ผู้บำเพ็ญเหวินจิง เขารู้สึกราวกับว่าจู่ๆเขาก็ก้าวจากการเป็นพนักงานธุรการชั่วคราวกลายเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ และนักเขียนบทและเขายังสามารถวางแผนได้มากขึ้นอีกหลายเท่า แต่หลี่ฉางโซ่ก็ได้ตระหนักถึงคุณค่าของการปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามวิถีแห่ง ธรรมชาติแล้วว่าสูงค่ามากเพียงใดและเพียงทำได้เท่านั้นก็ย่อมจะทำให้หลีกเลี่ยงกรรมได้พ้น เพื่อความปลอดภัยเขาจะพยายามไม่ติดต่อผู้บำเพ็ญเหวินจริงในอนาคตอย่างที่สุดเขาจะทำเพียงแค่รอให้สิ่งต่างๆพัฒนาไปในอนาคตอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แล้วเขาจะวางตำแหน่งของผู้บำเพ็ญเหวินจริงอย่างไรดี นางเป็นปรมาจารย์ชั่วร้ายก็แค่นั้นเองหลี่ฉางโซ่นั่งเงียบๆในสถานที่จัดงานการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋า ทันใด นั้นเขาก็ลืมตาแล้วมองไปรอบๆก่อนจะให้คำชี้แนะบางอย่างกับสงหลิงลี่แล้วหลับตาทำสมาธิ จากนั้นเขาก็เริ่มนึกถึงเนื้อหาในการสนทนาระหว่างเขาและผู้บำเพ็ญเหวินจิง เขาใคร่ครวญถึงทุกรายละเอียดอย่างรอบคอบแล้วในไม่ช้าก็พบปัญหาเล็กน้อย หือ ท้ายที่สุดแล้วผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็กล่าวว่าในภายภาคหน้า นางอยากพบปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูซึ่งดูเหมือนว่าจะมีความหมายลึกซึ้งบางอย่างอยู่เบื้องหลังคำขอนั้นหลี่ฉางโซ่เคยคิดว่าผู้บำเพ็ญเหวินจิงใช้วิธีการนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขาคือจอมปราชญ์เทพไทชิง แต่ในยามนี้เขาคิดถึงสายตาจ้องมองสีหน้าท่าทางน้ำเสียงและเสียงที่สั่นเล็กน้อยขณะที่ นางกล่าวออกมาและสงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงจะสนใจปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่ง ใหญ่อย่างมาก โอ้ไม่นะ 1. มีหลายสิ่งคล้ายคลึงกันไม่ต่างกันเช่นอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน 2. คล้ายกับว่าเมื่อให้ผู้บำเพ็ญเหวินจิงเข้ามาอยู่ในสายตาแล้วก็ไม่ต้องคอยระวังนางมากและหากอยากทำอะไรนางก็ทำได้ง่ายเหมือนกับว่าหากอยากกินปลาเมื่อใดก็จับมากินได้ทุกเมื่อไม่ต้องไปรอที่แม่น้ำให้ปลามาติดเบ็ด ตอนที่208โชคยิ่งใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเต๋ายังดำเนินต่อไปอีกหลายร้อยล้านอึดใจ 2. หากผู้ครองพลังหยางบริสุทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเผ่ามนุษย์ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตู ตกเป็นเป้าหมายถูกหญิงโฉดโหดร้ายแห่งโลกบรรพกาลประทับใจไม่ลืมเลือนจริงๆแล้วล่ะก็ สวรรค์ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าผู้เป็นปรมาจารย์เต่าน้อยเสวียนตูอย่างแน่นอนหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจแผ่วเบาในใจโลกบรรพกาลของเขานั้นช่างอันตรายอย่างที่เขาคิดไว้ จริงๆแต่ก็น่าตื่นเต้นกว่าที่เขาคิดไว้มาก เมื่อปรมาจารย์จอมปราชญ์ไม่ได้ให้คำแนะนำใดๆเพิ่มเติมอีกต่อไปหลี่ฉางโซ่ก็ถือว่า ภารกิจแก้ไขของเขาเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนั้นเขาก็อยู่ในสถานที่จัดงานการประชุมแหล่งกำเนิด3สำนักบำเพ็ญเต๋าอย่าง เชื่อฟังแล้วแซงทำเป็นว่าเขาพยายามจะบรรลุการตรัสสู้และหลับตาทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา อันที่จริงเขากำลังครุ่นคิดถึงขั้นตอนต่อไปในการทำให้ตุ๊กตากระดาษจำลองมนุษย์สมบูรณ์ แบบและการเตรียมของแปลกๆที่เขาสามารถทำได้สำหรับการข้ามผ่านทันสวรรค์เซียนจิน แม้เมื่อไม่นานมานี้เขาจะได้รับผลประโยชน์มากมายมาอย่างต่อเนื่องจนความมั่งคั่งของเขา ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเมื่อกลับไปที่สำนักเขาย่อมจะสามารถฝึกบำเพ็ญได้อย่างผ่อนคลายและสงบสุขเช่นเดิม มันยากที่จะหาโอกาสได้เขายังคงต้องพึ่งพาแผนการสร้างความมั่งคั่งของเขาด้วยการเล่น แร่แปรธาตุเพื่อดำเนินการตามแผนการพเนจรให้กับยอดเขาหยกน้อยต่อไป ไม่กี่วันต่อมาหลังจากนั้นวังมังกรทะเลบูรพาก็ได้ส่งกล่องสมบัติต่างๆกว่า100กล่องเพื่อใช้ สำหรับการสร้างค่ายกลเวทซึ่งทำให้หลี่ฉางโซ่รู้สึกผิดในใจอยู่ครู่หนึ่ง แม้เขาจะคิดหลอกเผ่ามังกรแต่เผ่ามังกรก็ใจกว้างเกินไปและให้เขามากเกินไป นั่นจึงทำให้เขารู้สึกผิดในใจเล็กน้อยเมื่อคิดวางแผนกับเผ่ามังกรในอนาคต หลังจากเวลาผ่านไปครึ่งเดือนอาวอีก็ใช้เจตจำนงวิญญาณเพื่อสร้างสะพานเชื่อมต่อในการ พบเขาผ่านความฝันอย่างตื่นเต้นการประชุมมีลักษณะดังนี้ศิษย์พี่เจ้าสำนักวันแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ ของข้าเพิ่งถูกกำหนดเอาไว้ในอีก12 ปีข้างหน้านี้แล้วขอรับ ในสายตาของหลี่ฉางโซ่คำว่าเพิ่งดูสดใสมีชีวิตชีวาอย่างมากหลี่ฉางโซ่ให้กำลังใจอาวอีและถามถึงสถานการณ์ล่าสุดของเผ่ามังกร ชนเผ่าทะเลทั้งสี่ยังคงสร้างปัญหาต่อไปแต่ก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ราชามังกรได้ออกบัญชาให้เผ่ามังกรรวมการปกครองของพวกเขาในสี่คาบสมุทรผ่าน งานอภิเษกสมรสของอาวอีจากนั้นพวกเขาก็จะแสดงพลังของตนต่อชนเผ่าทะเลแห่งสี่คาบสมุทร และลงโทษคนบางคนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อเตือนคนอื่นๆก่อนงานอภิเษกสมรสของอาวอีหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่สักพัก เผ่ามังกรย่อมมีการพิจารณาเป็นของตัวเองทว่าหากพวกเขาทำเช่นนั้นก็อาจจะสามารถ ปราบปรามกลุ่มกบฏของเผ่าทะเลได้ในเวลาอันสั้นแต่พวกมันจะซ่อนอันตรายยิ่งกว่าและนำภัย คุกคามที่ใหญ่กว่ามาสู่เผ่ามังกร ทว่าหลี่ฉางโซ่ก็เข้าใจตำแหน่งของเขาว่าไม่อาจหยุดการสร้างปัญหาของเผ่ามังกรได้ หากเผ่ามังกรไม่เผชิญกับความสูญเสียและรู้ถึงความเจ็บปวดแล้วพวกเขาจะเข้าสู่ศาล สวรรค์ในฐานะเซียนสำเร็จได้อย่างไร หลังจากพูดคุยกับอาวอีสักพักทั้งสองก็หยุดการสื่อสารผ่านเจตจำนงวิญญาณของพวกเขา แต่3 วันต่อมาท่านแม่ทัพตงมู่ก็ได้มาพบกับหลี่ฉางโซ่พร้อมด้วยพระราชโองการขอ งอองค์เง็กเซียน องค์เง็กเซียนทรงให้ความเห็นชอบว่าในวันอภิเษกสมรสครั้งใหญ่ของอาวอีจะให้เทพจันทรา ไปแสดงความยินดีกับเขาทว่าเขาจะต้องพิจารณาถึงตัวตนของเทพจันทราที่จะไปอย่างรอบคอบ และการส่งเทียบเชิญไปยังศาลสวรรค์ก่อนล่วงหน้าหรือไม่หลี่ฉางโซ่ได้เตรียมการที่เหมาะสมมาก่อนหน้านี้แล้วในขณะนั้นเขาได้ให้คำชี้แจงอย่าง ละเอียดแก่ท่านแม่ทัพตงมู่และหลังจากนั้นไม่นานแม่ทัพตงมู่ก็รีบกลับไปรายงานที่ศาลสวรรค์ อันที่จริงนับได้ว่าท่านแม่ทัพตงมู่แห่งศาลสวรรค์เป็นคนส่งของด่วนได้เร็วที่สุดในโลกบับ การ หลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็สื่อสารกับอาวอีผ่านเจตจำนงวิญญาณอีกครั้งและขอให้อาวอีส่ง เทียบเชิญพิเศษให้เขาเมื่ออาวอีส่งเทียบเชิญออกไป ในระหว่างการสื่อสารทางจิตวิญญาณครั้งนี้อาวอีมีท่าทางลังเลและร้องขอเล็กน้อย ศิษย์พี่เจ้าสำนักข้าขอพาซือซือไปเยี่ยมพวกท่านที่สำนักตู้เซียนเมื่อพวกท่านกลับไปในอีก 2-3 เดือนหลังจากนี้ได้หรือไม่ขอรับ ซือซือเป็นชื่อเล่นขององค์หญิงเงือกน้อย โอ้หลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างจริงจังว่าพวกเจ้าสองคนมีปัญหาอะไรหรือไม่ก็อาวอี หัวเราะคิกคักใบหน้าของหนุ่มน้อยเต็มไปด้วยความเขินอายข้ามักจะพูดถึงท่านต่อหน้านาง พี่ ฉางโซ่ศิษย์พี่เจ้าสำนักท่านเป็นผู้ที่ข้าชื่นชมมากที่สุดข้าจึงอยากพาซือซือไปพบท่านขอรับหลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที เรื่องนี้มีอะไรดีบ้าง ข้าไม่อาจใกล้ชิดน้องสะใภ้ผู้นี้มากเกินไปเช่นกัน ทว่าหลี่ฉางโซ่เพิ่งได้รับของขวัญมากมายกว่า100 กล่องจากเผ่ามังกรและไม่กล้าปฏิเสธพวกเขา ดังนั้นจึงกำหนดวันนัดหมายและตกลงอย่างระมัดระวัง เมื่อระยะเวลาการบรรยายเต๋าผ่านไปนานกว่า3 เดือนในที่สุดงานประชุมแหล่งกำเนิด3สำนักบำเพ็ญเต๋าที่สงบสุขก็ใกล้จะสิ้นสุดลง เดิมที่การประชุมครั้งนี้เป็นการรวมตัวของ3สำนักบำเพ็ญเต๋าพวกเขาก็ระลึกถึงต้น กำเนิดของสำนักและจดจำรำลึกถึง ในตอนแรกการประชุมแหล่งกำเนิด3สำนักบำเพ็ญเต๋าได้บรรลุจุดประสงค์ในการจัดขึ้น มาแล้วเมื่อเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานและสำนักบำเพ็ญเต๋า หยินได้ปรากฏกายขึ้นและในวันที่108ของการประชุมครั้งยิ่งใหญ่นี้เหล่าเจ้าสำนักเซียน ทั้ง5ซึ่งมีหน้าที่จัดงานก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมกันและทำการคารวะเต๋าให้ทุกคน กระเรียนเซียนบินร่อนไปทั่วทั้งหุบเขาเทพธิดาแสนสวยหลายร้อยคนก็โบยบินไปรอบๆใน ขณะที่มีหมู่มวลบุปผาโปรยปรายลงมาคละเคล้าไปด้วยเสียงเพลงไพเราะล่องลอยมาจากทะเลสาบ เมื่อได้เห็นภาพตระการตาเช่นนี้หลี่ฉางโซ่ก็อดจะพึมพำเสียงเพลงราตรีมิอาจเลือน อยู่ ในใจไม่ได้ ทันใดนั้นก็มีลำแสงสีทองส่องสว่างขึ้นบนท้องฟ้ามีเมฆมงคลบินมาจากที่ต่างๆแล้วรวมตัว กันอย่างรวดเร็วเป็นร่างขนาดใหญ่เลือนรางสามร่างปรากฏขึ้นในระหว่างสวรรค์และปฐพี ทั้งสามร่างนี้ล้วนมีเพียงโครงร่างที่เรียบง่ายเท่านั้นหนึ่งในนั้นที่อยู่ตรงกลางดูเหมือนจะเป็น นักพรตเต๋าชราทางด้านขวามือมีนักพรตเต๋าวัยกลางคนผู้สง่างามและทางด้านซ้ายมือ คือ นักพรตเต๋าหนุ่มที่สะพายกระบี่อยู่บนหลังของเขา ผู้อาวุโสเซียนจินบางคนตะโกนออกมาทันทีว่าศิษย์ขอน้อมพบท่านเจ้าสำนักบำเพ็ญเต๋า ทั้งสาม ทันใดนั้นทั่วทั้งหุบเขาร่างทีละรูปคุกเข่าลงและโค้งคำนับให้กับร่างทั้งสามที่ก่อตัวขึ้นจากเมฆมงคลที่อยู่โลก ทันใดนั้นร่างเหล่านั้นต่างก็พากันคุกเข่าลงในส่วนต่างๆทั่วทั้งหุบเขาและโค้งคำนับให้กับ ร่างทั้งสามที่ก่อตัวขึ้นจากหมู่เมฆมงคลในระหว่างสวรรค์และปฐพี ในช่วงเวลาต่อมาผู้ฝึกบำเพ็ญทั้งหมดในระดับฐานพลังปราณต่างๆล้วนได้ยินคำว่า อืม ที่ กล่าวด้วยน้ำเสียงคนชราน้ำเสียงคนวัยกลางคนและน้ำเสียงคนวัยหนุ่ม สำนักบำเพ็ญเซียนนับร้อยและผู้ฝึกบำเพ็ญทั้งหมดหลายหมื่นคนที่เข้าร่วมการประชุมเหล่า นี้ล้วนเต็มไปด้วยความประทับใจ ทันทีที่จอมปราชญ์เทพปรากฏกายขึ้นหมู่เมฆมงคลเหล่านั้นก็ตกลงมาแล้วทุกสำนัก บำเพ็ญเซียนต่างก็ได้รับเมฆมงคลเหล่านั้น ในขณะนั้นปรมาจารย์แห่งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าทำมุทราอย่างรู้พวกเขาทุกคนต่างพากัน ยินดีที่พรและโชคลาภของเหล่าสำนักบำเพ็ญล้วนเพิ่มขึ้น บัดนี้ดูเหมือนว่าสำนักบำเพ็ญเต๋าซึ่งรุ่งโรจน์มานานหลายปีจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้มาก ขึ้น ทว่าหลี่ฉางโซ่ก็อดจะคิดเพิ่มเติมไม่ได้ เมื่อมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมมีความเสื่อมถอยและช่วงเวลาแห่งโชคอันยิ่งใหญ่ของทั้งสาม สำนักบำเพ็ญเต๋าก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่จะมีมหาทันสวรรค์ปราบดาเทพเกิด ขึ้น จากนั้นการประชุมครั้งนี้ก็สิ้นสุดลง หลังจากผ่านไปครึ่งวันเหล่าคนสำนักตู้เซียนก็กลับไปที่เรือสมบัติของพวกเขา หลังจากผ่านการบรรยายที่เรียบง่ายไปไม่กี่ครั้ง เจ้าสำนักก็กลับไปที่ชั้นบนสุดของเรือสมบัติ ที่ซึ่งเคยมีเรื่องราวสุดแสนอัศจรรย์เกิดขึ้น หลี่ฉางโซ่ได้พบตำแหน่งพื้นที่เดิมของเขาที่มุมท้ายเรือและเดินไปพร้อมกับสงหลิงลี่ โยชินเสวียนยาอยากเอ่ยอะไรบางอย่างแต่ก็ยังลังเลขอน้ามองไปที่แผ่นหลังของหลี่ฉางโซ่และกระพริบตาเบาๆต้องระวังให้ดีมันจะส่งผลกระทบต่อศิษย์พี่ฉางโซ่หรือไม่เมื่อกลับไปที่สำนักข้าจะไปที่ ยอดเขาหยกน้อยเพื่อขออภัยต่อศิษย์พี่ฉางโซ่ โยชินเสวียนยาถอนหายใจในใจและไม่กล้ามองแผ่นหลังของหลี่ฉางโซ่จากนั้นนางก็ ถือกล่องกระบี่เกล็ดอัคคีเข้าไปในห้องพักและพบมุมหนึ่งเพื่อนั่งหลับตาและทำสมาธิ ทว่าทันทีที่หลี่ฉางโซ่ไปถึงท้ายเรือก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น เขาได้ยินเสียงร้องตะโกนเบาๆ พลิกภูเขาคว่ำทะเลสะเทือนทั่วล่า จู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาจากด้านข้างแม้นางจะชั่วร้ายยิ่งและไม่อาจทนรับภาระอันยิ่ง ใหญ่ได้แต่นางก็ยังคงวงเวียนอยู่รอบๆสาวน้อยหอคอยเหล็กสงหลิงลี่ไปได้อย่างชำนาญแล้วยื่น มือเล็กๆสองข้างไปตบที่หลังของหลี่ฉางโซ่ มีเสียงตุ๊บๆจากการตบเบาๆสองครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็กลับมาข้าจะหายใจไม่ออกแล้วเร็วเข้าฉางโซ่มอบของเล็กๆน้อยๆที่เจ้าพกติดตัวมาเดี๋ยวนี้ข้าทนเจ้ามานานแล้วหลี่ฉางโซ่แย้มยิ้มทันทีที่ได้ยินนางกล่าว